ชนเผ่าเร่ร่อนอย่างคาเบเลีย กำลังถูกปิดกั้นการแสดงออกถึงอัตลักษณ์ของตัวเองโดยยุคสมัยที่เปลี่ยนไป วิถีชีวิตประวัติศาสตร์จึงถูกจับแช่แข็งให้กลายเป็นเพียงตำนานเล่าขานให้คนรุ่นหลัง แต่สิ่งหนึ่งที่กำลังเติบโตไปพร้อมกับการตายของหมองูคือศิลปะการเต้นคาเบเลีย ในสัปดาห์นี้ทีมงานยังใช้เวลาร่วมกับชนเผ่าคาเบเลียบนผืนดินที่ไม่มีเจ้าของ ในบ่อบาดาลที่พวกเขาต้องขุดเจาะเอง วิถีของเผ่าเร่ร่อนเผ่าหนึ่งกำลังจะถูกเปิดเผยให้เห็นเรื่องราวทั้งในปัจจุบันและเส้นทางในอนาคตของพวกเขา ระบำชีวิตคาเบเลีย หลังจากการเดินทางสำรวจค่ายยิปซีคาเบเลียและพบกับการสะกดจิตงูแล้ว จาดูพาเรามาที่หมู่บ้านของเผ่าคาเบเลียที่พวกเขาเรียกมันว่านิคมคาเบเลีย ที่นี่เป็นหมู่บ้านถาวรเพียงแห่งเดียวของเผ่าคาเบเลีย พวกเขาเริ่มอยู่กันเป็นหลักแหล่งและเรียนรู้อย่างคนทั่วไป ที่นี่มีสมาชิกมากกว่า 1,500 คน พวกเขาอาจเดินทางตามสัญชาตญาณบ้าง ไม่ว่าจะใช้เวลาออกเร่ร่อนนานสักแค่ไหน ที่สุดแล้วพวกเขาก็จะกลับรังนอนในนิคมคาเบเลียแห่งนี้ จาดูแนะนำให้เรารู้จักกับภรรยาของเขา รากี ผู้ที่จะสานต่อเรื่องราวของเผ่าคาเบเลียครับ เมื่ออยู่ในฤดูท่องเที่ยวในเมืองพุชกาจะคึกคักไปด้วยผู้คน โรงแรมทั่วเมืองจะถูกเติมเต็มด้วยสีสันของความหลากหลายจากแต่ละชนชาติ และช่วงนั้นเองเป็นช่วงที่จะสร้างรายได้ให้กับนักเต้นระบำเช่นเธอ เย็นวันนี้เธออาสาจัดแสดงโชว์บนเนินทรายซึ่งเป็นเวทีการแสดงที่แสนจะเรียบง่าย แสงสุดท้ายของวันอาบแผ่นหลังด้วยรูปหน้าผิวพรรณเครื่องแต่งกายและการโยกย้ายท่าทางเหมือนกำลังสะกดจิตเราให้ตกอยู่ในมนต์ของอสรพิษตัวนี้ เรานัดกับรากีแต่เช้าตรู่และได้พบกับเรื่องน่ายินดี น้องสะใภ้ของรากีให้กำเนิดลูกชายคนที่สอง นั่นทำให้เธอต้องไปเฝ้าคลอดที่โรงพยาบาลก่อนจะกลับมาในช่วงสาย
बना रहे हो? बना थोड़ा गोचा तोड़ दो उनका।
Where have you been?
Because my brother-in-law,
Mm-hmm.
his wife get birth
Mm.
to give the baby, like we went 2 o'clock morning hospital,
Oh.
and she give the birth like 6 o'clock morning.
Mm.
รากีพาเราไปเยี่ยมหนูน้อยอายุไม่กี่ชั่วโมง โรงพยาบาลอนุญาตให้เขากลับบ้านได้ในทันที แม้ว่าผู้เป็นมารดาจะดูอ่อนแรงก็ตาม คาเบเลียมีความเชื่อว่าอวัยวะที่มากกว่าคนทั่วไปคือของขวัญที่พระเจ้ามอบให้
If big problem, like if cesarean.
หนูน้อยเกิดใหม่คนนี้มีนิ้วงอกขึ้นมา1นิ้ว สร้างความดีใจให้กับครอบครัวเป็นอย่างมาก สุขอนามัยของพวกเขาขึ้นอยู่กับการดูแลของพวกเขากันเอง เพราะเขาไม่มีเงินมากพอที่จะทำให้ชีวิตถูกสุขลักษณะได้ ความสะดวกสบายที่ต้องพึ่งจำนวนเงินในหีบของตัวเองมากกว่าสวัสดิการจากรัฐบาล ภารกิจช่วงเช้าของรากีคือการหุงหาอาหารและชงนมให้ลูกของเธอ
Why you didn't feed them by your own milk?
Because when I give the birth him, I was really too much sickness. I stay 1 month in hospital.
อ๋อ
He's coming very small and he stay 3 weeks by machine by another hospital.
อืม อืม
So I cannot give my milk. I don't have a milk because after 1 month, no possible.
อืม อืม
And he stay separate. So doctor say give the formula.
เรื่องราวประจำวันของเธอดำเนินต่อไปเพื่อรอคอยช่วงเวลาที่สำคัญ นอกเหนือจากครอบครัวแล้ว การสอนเต้นคาเบเลียคือสิ่งที่สร้างกำลังใจให้เธอได้รู้สึกถึงคุณค่าในตัวเอง โดยปกติ รากีจะเข้าไปสอนนักเรียนที่โรงเรียนสอนเต้นภายในเมืองพุชกา แต่เนื่องจากช่วงเดือนเมษายน โรงเรียนปิดประจำฤดูร้อน เธอจึงต้องรับสอนเต้นภายในบ้านของตัวเอง
When I was young, we was traveling a lot, moving by donkeys, by village to village, village to village, and difficult to live. Like sometimes we don't eat, sometimes we eat, too much problem. Like we cannot sleep, too much water problem. Like when it's raining, through the coming in the tent, we don't have a house, no anything. It's like 2 days here, then we move, then another village to village. Then after we find out to dance, performing the front of the people, and it was good life. Then we get some money from perform, then we buy food, then we stay in one place. Now like 25 years, we live in the Pushkar. So I grew up in the Pushkar, and Then I find foreigners. Then I went in the market, speak with tourists, then we learning the English, then we perform front of the in hotels. Some people give little money, some give more money. Then we feed the families also. Then I find out to teach. I love to teach. This is my life. I'm too much happy when I was teach. Then I have one friend, she's from America, and we working together like 15 years. And then she have a school here in the Pushkar for learn the dance, like classical, belly dance, Kalbelia, everything. So she take me to there, her school, to teach Kalbelia dance. So I working with her like 15 years, and I gonna working again with her, and I love to teach to everywhere. Also my culture peoples, my caste peoples, and foreigners, also Indians. I love to teach, and I hope I gonna teach long life. Nobody teach me, this was in my blood. This was everybody can do. Sometimes they can see and they can practice. And they can make copies and they can dance for Kalbelia. Because in my peoples, my culture, this was in blood. Nobody go to learn, nobody take the classes for Kalbelia dance. They like to learning dance. They love to dance. Like always Kalbelia girls like to dance and travel to going another city, they performing, they are happy. Like Kalbelia peoples always dance and always music, and they are happy and they like to do long, long time. They don't want to stop.
เมื่อถึงเวลาลูกศิษย์ของเธอก็เดินทางมาถึง เธอใช้เวลา2 ชั่วโมงในการเล่าเรียน อนาตาเซีย เด็กสาวชาวเยอรมัน เดินทางข้ามทวีปมาคนเดียว เพื่อซึมซับความเป็นอินเดียอย่างที่เธอใฝ่ฝัน เธอบังเอิญพบรากี และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ระหว่างคาเบเลียยิปซีกับเธอ
I come from Germany. I'm 23 years old, and it was like since years it was my dream to come to India, and but it was never really possible because always something going on in Germany, some work I have to do. So at some point I decided to make my dream come true, and I worked for it, and then I booked a flight and I came alone. And first I was traveling the south to get some sun, and still I was lying on the beach and all I had in my head was Rajasthan, like what am I doing here, you know? So as soon as possible, I booked a flight to Jaipur, and from Jaipur to Pushkar.
And Pushkar, why Pushkar? Because I mean, I was wintertime Berlin, I was lying in my bed and watching videos, documentaries about India to prepare myself as a woman going alone. And my path was crossing Rajasthan music, folk music. So I got on the channel Roots of Pushkar, and I saw these girls dancing, and I saw it, and I felt like, this is it, you know, this, I don't know, I want to meet these people. I didn't even, firstly, I didn't even thought about maybe the dance. I saw these people and I was interested in their culture. It was my dream to visit them, to live with them. And then I actually, at some point I was walking around in Pushkar, and I went to Sai Baba, to this guest house, to eat something. And then I crossed this woman who really reminded me of this one woman I saw in the video. So I asked her if she's a dancer, and she said, yes, I'm Raki, I'm giving dancing lesson. So I took her number and I started taking lessons 2 hours a day, one in a group and one private here. And so I was spending a lot of time, and like my dream was becoming true, not only the dancing, but I was also getting close with all the people here. And yes, I'm very happy to experience this. This is it, this is what I wanted from my trip. And I'm very thankful, because back in Germany, I didn't know how can I get in touch with these people? Like how, you know, I didn't, they're outside somewhere in the desert, and that, yes, it happened. And I'm very thankful.
รากีถือได้ว่าเป็นนักเต้นมืออาชีพ เธอสามารถเต้นได้หลายประเภท แต่ที่ถนัดที่สุดก็คือการเต้นแบบคาเบเลีย การเต้นแบบคาเบเลียคือการเลียนแบบท่าทางของงู และสื่อสารออกมาภายใต้เครื่องแต่งกายประจำชนเผ่าสีดำที่หมายถึงสีของงูด้วยเช่นกัน
In Pushkar.
Here.
Here, Pushkar.
Yeah.
The next door.
รากีเดินทางไปเปิดการสอนเต้นคาเบเลียที่ทวีปยุโรปในหลายประเทศ จากการเชื้อเชิญของเพื่อนต่างชาติผู้เคยร่ำเรียนกับเธอมาก่อน การเต้นอาจจะหารายได้ให้เธอได้มาก และนั่นยิ่งสร้างแรงบันดาลใจให้กับสมาชิกในหมู่บ้าน แต่รากีและจาดูไม่ต้องการให้เป็นอย่างนั้น เพราะการเต้นไม่ใช่สิ่งเดียวที่สำคัญสำหรับคาเบเลีย ทั้งจาดูและรากีเป็นยิปซีสมัยใหม่ที่ให้ความสำคัญกับการใช้ชีวิตอย่างคนทั่วไป คือการมีบ้านที่พักอาศัยเป็นหลักแหล่ง มีงานมั่นคง การริเริ่มสร้างโรงเรียนจึงเกิดขึ้นในหมู่บ้านของพวกเขา ด้วยความร่วมมือกันกับเพื่อนชาวต่างชาติ สถาบันศิลปะคาเบลียาจึงถือกำเนิดขึ้น
I met Christina like 2011. She's my student, learning dance. Then she coming back to learn dance with me. But this was my dreaming, and Sadhu, we make the school. We want making a school for the Kalbelia kids. Then I speak with her, Sadhu speak with her. So then she say, okay, I can make, and she love the children. She see here many children, they don't go to school. They are just in camp, boring, nothing to do. They don't go town, like they are too much scared.
And this is like my dream that I want to have school in the Kalbelia camp for these gypsy kids, that in the future they have good life, because school is important. Now the time is much change. They don't know anything. They don't know even how to count. They know the numbers on the notes, like on the papers. You say this is coins, okay, this is 1 rupees, 5 rupees, 10 rupees. But you say, okay, write one, they cannot. So we are try to make them how to stay in the life, what is important for them to stay, how to manage for future, because this is not enough what they are now. So this is what I'm doing.
สถาบันศิลปะคาเบลียา ปัจจุบันยังคงมีอาคารเรียนหนึ่งหลังที่ยังไม่เสร็จดี เนื่องจากรับเงินบริจาคเท่านั้น ชนเผ่าเร่ร่อนมักไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือ การอ่านเขียนจึงเป็นความสามารถที่พวกเขาขาดไป เมื่อโลกหมุนเร็วขึ้น การศึกษาการสื่อสารกับคนนอกจึงสำคัญ
I am working as a teacher in Ka Foundation near Pushkar, Kalbelia Arts Academy. It's all about to teach a community. Their forefathers never have been to school. And my job is not only to teach them, my job is to make them up, make in front of the people how to talk, how to behave, that kind of things. It's not an easy to teach this kind of community. Lot of things I have to work hard, just not focusing on that academic rules and the academic sessions, but also how to utilize them according to them. And the main focus of the foundation is to teach Hindi first, because Hindi is our mother tongue and we should have the proper knowledge how to speak Hindi. If we are able to speak Hindi correctly, then I will go for next steps, English and mathematics and that kind of things.
การเรียนการสอนของสถาบันเป็นการสอนแบบบูรณาการ มีกิจกรรมเพื่อให้นักเรียนเข้าใจและสนุกไปกับการเรียน เมื่อการสอนไม่ใช่เพื่อให้ความรู้อย่างเดียว แต่เป็นการแนะนำให้ใช้ชีวิตได้อย่างคนทั่วไป จึงเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากสำหรับผู้สอนที่ต้องมีใจรักและทุ่มเทเพื่อสร้างสรรค์พวกเขาให้สามารถดำรงชีวิตได้อย่างเป็นธรรมชาติอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ เด็กๆในโรงเรียนจะมาร่วมชั้นเรียนด้วยกันในวิชาภาษาฮินดี เพื่อฝึกการใช้ภาษาที่เหมาะสมในสังคมปัจจุบัน พวกเขาพูดฮินดีในสำเนียงที่แปลกแปลงออกไป คำศัพท์บางคำจึงถูกดัดแปลงที่รู้กันในเฉพาะกลุ่ม บางครั้งคนอินเดียในเมืองจึงไม่เข้าใจ
In the camp, but we have 2005. And now in this
วิชาพื้นฐานอย่างง่าย พวกเขาจะเรียนพร้อมกัน แต่เมื่อถึงวิชาเลข เด็กเล็กจะถูกแยกออกจากเด็กโต และเริ่มการสอนในวิธีที่ทำให้เข้าใจได้ง่าย ไม่ซับซ้อน เพราะมันคือการสอนเพื่อนำไปใช้ในชีวิตจริง สถาบันมีงบจากเงินบริจาคของชาวต่างชาติที่เดินทางมาท่องเที่ยวในเมืองพุชกา และจากการระดมทุนของคริสติน่าโกเมส หญิงสาวชาวอเมริกันที่เป็นส่วนสำคัญในการก่อตั้งสถาบันศิลปะคาเบลียา เด็กๆได้รับประทานอาหารเช้าและอาหารกลางวันจากงบประมาณที่ได้รับ ซึ่งมื้ออาหารเหล่านี้เป็นปัจจัยที่ทำให้ครอบครัวคาเบเลียหลายๆครอบครัวเริ่มอยากที่จะปักหลักและใช้ชีวิตอย่างคนทั่วไป แม้เรื่องการศึกษาจะได้รับความสนอกสนใจอย่างมากกับเด็กๆในค่าย เพราะมันคือสิ่งใหม่ และเมื่อโลกเคลื่อนเข้ามาใกล้กันมากขึ้น คงไม่มีใครปฏิเสธได้ว่าการศึกษาหรือความรู้นั้นไม่สำคัญ หากมองจากมุมคนนอก การศึกษาเพียงเท่านี้ของชนเผ่าคาเบเลียดูเหมือนไม่ได้สร้างอะไรให้ยิ่งใหญ่ได้ แต่สำหรับพวกเขาความยิ่งใหญ่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือการอยู่ร่วมกันในสังคม และเป็นที่ยอมรับของคนหมู่มากเท่านั้นเองความแปลกแยกที่ชนเผ่าคาเบเลีย พยายามทุบให้มันทลาย คือหมุดหมายสำคัญของการใช้ชีวิตได้อย่างปลอดภัย และเป็นต้นทางสู่การทำความเข้าใจกันของสังคมแห่งความหลากหลายประชาชนในราชาสถานถือว่าเป็นคนที่รักสนุก รักงานรื่นเริง และยิ่งชาวคาเบเลีย ความคลื้นเครงสนุกสนานคือสิ่งที่พวกเขาต้องการมากที่สุดเด็กๆใช้เวลาหลังเลิกเรียนสนุกสนานกับการเต้นรำ แค่มีเสียงดนตรี พวกเขาก็มักจะอดไม่ได้ ที่จะขยับแข้งขยับขาบ้าง ทุกวันกลายเป็นงานเทศกาลรื่นเริงสำหรับคาเบเลีย งูอาจจะกลายเป็นเรื่องต้องห้าม แต่ร่างกายกำลังโยกย้ายจะห้ามให้หยุดคงไม่ได้ อนาคตของคาเบเลียอาจจะไม่ใช่ชนเผ่าเร่ร่อนอีกต่อไป เมื่อพัฒนาให้ศิลปะที่ตกทอดมาจากบรรพบุรุษไม่ใช่เพียงการเต้นระบำบนผืนทราย แต่พวกเขากำลังฝากความหวังไว้ที่สถาบันศิลปะคาเบลียาและลูกหลานในยุคต่อไป